สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซบิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิมพามาชมรถกระบะราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสน เด่นคันนี้นั่นเองค่ะ เป็น Mighty X ค่ะ ถึงจะแก่แต่เมียสวยเฮ้ยมันจริงนะเว้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพามาชมคันนี้ข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะคะ ราคาหลักหมื่น แม่เน้นหรูค่ะ ซื้อสดก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ช่วงเก็บเกี่ยวข้าว ช่วงนี้ลูกค้าซื้อสดเยอะมากเลย ราคาประมาณหลักหมื่นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบคัน ใช้งานได้ปกตินะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ติดต่อเซบิมาได้ค่ะ 0913782344 ค่ะ ดียนต์สกลนครค่ะ รถกระบะราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสนมีเยอะมาก